มาเห็นแล้วอู้นี่ ใช่เลยใช่เลยสเปคเลย
บ่ได้เมื่อยเพราะตัดหญ้าเด้นี่สิเมื่อยเพราะเต้น
ปกติเครื่องตัดหญ้าอันที่ใส่ตัดทั่วไปน่ะเนาะมันต้องใส่น้ำมันนั่นเวลาสตาร์ทสตาร์ทหญ้าอีหลีเครื่องสองแม่นแท้สองจังหวะนี่พี่น้องใส่กระโดดเบิดโตกับบ่ติดยุ่งยากอีหลีอันนั้น นี่กดเข้าไปปุ๊บกระติดปั๊บโหลดนะนี่ เครื่องตัดหญ้าโอซุกะใส่แบตเตอรี่ค่ะบ่ต้องใส่น้ำมันนี่นะคะแบตเตอรี่เพิ่นนี่สี่แอมป์
อ่า เบิ่งที่ราคาถือก็ง่ายเนาะเบาก็เบาแต่ไอ้มันบ่หนักเด้อค่ะมันบ่หนักคือเครื่องที่ว่าเฮาสะพายแบบเครื่องน้ำมันเนาะเนาะ
เบาๆพี่น้องเบาๆแม่น เหมาะสำหรับผู้หญิงอย่างเฮา
เนี่ยค่ะ แม่นค่ะอันนี้เฮาสิมาลองตัดแบบแต่งสนามจังซี่นะคะให้มันงามๆจังซี่เนาะเฮาสิตัดหญ้า นี่ค่ะ เนี่ย พี่น้องเบิ่ง นี่ค่ะถือจังซี่เลยเด้อค่ะเห็นบ่คะมาฮอดก็คือเปิดตัดเลยบ่ต้องว่าสตาร์ทบ่ต้องไปซื้อน้ำมันบ่ต้องเสียเวลามาสตาร์ทนะคะ เนี่ย ตัดแบบนี้ได้เลย นี่ค่ะ ตัวนี้มันสิเป็นมันสิเป็นเขาใส่เขาเอิ้นว่าหยังอ่ะใบที่มันมีเอ็นเนาะเพราะว่าในสวนมันมีหินจังซี่นะเขาก็นี่ค่ะเขาก็เลือกใบนี้มาตัดได้เลยค่ะของไผมีต้นหญ้าที่หนาๆเนาะค่ะเขาก็เลือกอีกใบนึงเนาะค่ะใบที่มันเป็นใบ ใบอย่างไรล่ะบ่แม่นใบกงจักนะคะแต่ค่ะผู้ใดอยากเลือกแบบใบกงจักก็ได้ค่ะขึ้นอยู่ความถนัดแล้วก็ สภาพงานเนาะของเฮาเนาะค่ะ นี่ค่ะถ้ามัน ถ้าเฮาคนเตี้ยจังซี่เฮาก็สามารถปรับระดับของ ช่วงเนาะค่ะระยะช่วงของขั้นเพิ่นได้นะคะว่าให้เพิ่นสั้นลงเนาะคนเตี้ยก็ตัดได้ค่ะ ถ้าเฮาอยากได้ยาวคนสูงก็ตัดได้ค่ะนี่แหละค่ะเฮาก็ปรับแบบนี้เลย บ่ต้องมีการสะพายเด้อค่ะแค่ใส่มือถือแล้วก็กดค่ะนี่ค่ะใส่มือจับไว้แบบนี้ค่ะนี่ จับไว้แล้วก็ กดปุ่มค่ะมันก็ตัดได้เลยเราใบเอ็นบ่แม่นว่าสิตัดได้แต่หญ้าอ่อนๆเด้อค่ะหญ้าแข็งก็ตัดได้ค่ะน่ะอย่างต้นไม้อย่างสั่นก็ตัดได้เด้อค่ะนั่นอันนี้เป็นใบตัดเนาะเป็นใบหน้าตัดอันนี้ตัดเฉพาะหญ้าสูงนะคะมันสิตัดง่ายใบเมื่อกี้คือมันเป็นใบเอ็นเนาะตัวนั้นเขาสิเอาไว้สำหรับตกแต่งแบบ
ค่ะใบตัด
ในสวนจังซี่นะคะนี่ค่ะ อ่า เริ่มเลยนี่ เห็นบ่คะนี่ตัวนี้มันสิตัดง่ายค่ะ มันสิตัดสำหรับหญ้าสูงๆได้หญ้าแข็งๆได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นใบเหล็กใบตัดโดยเฉพาะเนาะ นี่ค่ะ ตัดไปเลย ตัดง่ายเบาสบายค่ะ
เดินไปก็ได้
เนี่ย <laughs> เบิ่งคนตัดนะคะมวนสำไหน คนมวนแห้งคนตัดหญ้านะคะนี่ บ่ต้องเมื่อยเลยค่ะเห็นบ่คะนี่
อัน ที่ม้วนแห้งนะบ่ได้ง้อผัวไง <laughs> บ่ได้เสียหน้าเขาบ่ต้องง้อผัวนี่ <laughs> ถ้านับไปง้อผัวเสียหน้า
เบากับเบ้าเนาะพี่ บ่ลำบากลงทุนไปซื้อน้ำมันอีกนะนะบ่เสียเงินหลายรอบนะคะซื้อทีเดียวก็จบ
แม่น บ้านนี่ บ้านนี้สิว่าสู้ฟังว่าเนี่ยถ้าเครื่องนี้หยุดก็แสดงว่าแบตหมดว่าเป็นน้ำมันเบิด
ค่ะ
เฮากับไปเช่ามีแห้งพี่น้องเช่ามีแห้งเลย
เฮาก็ได้เซามีแฮงไปในตัว
เช่ามีแห้งไปด้วยโตนนะว่าแบตเบิดเฮากับว่าคนกับแบตเบิดนำจังซี่นะไป
ค่ะ ค่ะ ด้วย
เช่ามีแห้งบ้านนี้
อ่าโอเคค่ะเซามีแฮงได้เลยแบกเมื่อก็ง่ายๆเนาะเบาๆ